พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ขอ แสดงความเคารพต่อรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นทุกรูป ซึ่งประกอบด้วยท่านเจ้าคุณพระมงคลปริยติธาดา ท่านพระมหาเสน่ห์ธรรมสเนโห ท่านพระมหาจาริตวชิระเมธี และท่านพระครูวิสุทธิธีรคุณ ขอกราบ แสดงความเคารพแด่พระครูสิทธิสารโสวิท รักษาการเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ เจ้าอาวาสวัดสิทธิการาม ซึ่งเป็นเจ้าสำนักสถานที่จัดอบรมในครั้งนี้ ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งในมหาสมาคมแห่งนี้ มีท่านทวิตพิมพะ นายอำเภอหนองเรือเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ที่ทางคณะสงฆ์ภาคเก้า ได้ กำหนดให้ มีการประชุม ระดับ เจ้าวาด ระดับรองเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดผู้รักษาการแทนเจ้าวาดและหัวหน้าที่พักสงฆ์ ซึ่งเป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคมที่ หนึ่งสี่สามทับสองพันร้อยสี่สิบหก ในวันนี้ กระผมได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณ พระ พรหมวชิระเมธี เจ้าคณะภาคเก้า ให้มาปฏิบัติหน้าที่แทน ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคเก้าเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้โอกาสอันนี้ ในเบื้องต้นต้องกราบขออภัยเมื่อวานนี้ มีการประชุมระดับเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะตำบล และเลขานุการในทุกตำแหน่ง ที่วัดกลาง จังหวัดขอนแก่นกับผมไม่ได้มา เพราะเหตุว่า ติดภารกิจบางอย่าง ก็คงจะไม่บอกว่า เนื่องด้วยอะไรนะครับ แต่บอกว่าติดภารกิจก็แล้วกัน วันนี้ นับว่า เป็นโอกาสอันดียิ่งที่จะมาพบปะกับท่านพระเถรานุเถระทั้งหลาย ซึ่งในโซนนี้ กระผมยัง ไปไม่ครบอำเภอ ที่เอ่ยนามอำเภอมาสิบสี่อำเภอนั้น มีบางอำเภอเท่านั้นที่ได้ ไปเยี่ยมไปเยียน นอกนั้นยังไม่เคยได้ไปเลย ก็วันนี้ ก็ถือโอกาสมาแสดงตนให้ท่านทั้งหลายได้เห็นหน้าเห็นตา เพราะว่า บางรูปนั้น ไม่รู้จักผม ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อต้นปีมีการสอบพระอุปัชฌาย์ ผมก็เป็นกรรมการ สอบพระอุปัชฌาย์ ปรากฏว่ารูปแรกนั้นมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์ ผมก็ชวนพูดคุยนะเพราะกลัว เพราะแต่ละรูปเข้ามานั้นก็มือไม้สั่นเข้ามา ก็ไม่อยากให้เขาเกิดความประหม่าก็ชวนพูดคุย ก็ถามว่ามาจากไหน เขาบอกว่า มาจากยางตลาดหรือไงผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว บอกว่าเป็นเจ้าคณะตำบล ผมก็ถามว่ารู้จักผมไหม ไม่รู้จักครับว่างั้น นะ คราวนี้มันเกิดปัญหาที่ครับท่าน คนที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์นี่อย่างน้อยต้องเป็นเจ้าคณะตำบลใช่ไหม นะ แล้วเป็นเจ้าคณะตำบลนั้นต้องมาประชุมนะ ต้องมาประชุมตามมติที่ประชุมปีหนึ่งสองครั้งเนี่ย กาฬสินธุ์ก็เคยได้ไป คราวนี้การที่ท่านบอกไม่รู้จักผมแสดงว่าในความจำท่านสั้น หรือไม่งั้นก็ท่านไม่ได้มาประชุม นะ ให้เล่าให้ฟัง ก็รูปร่างผมจำง่ายครับท่าน ผมมีเอกลักษณ์อยู่ผมไม่บอกว่ามีเอกลักษณ์ตรงไหนนะเราพูดไปแล้วก็เทือนใจหลายท่านนะ ก็เอาเป็นว่า วันนี้ได้มาพบปะท่านทั้งหลายถือว่าหนึ่งได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคเก้าพระพรหมวชิรเมธีที่มอบหมายงานตรงนี้ให้มาปฏิบัติหน้าที่สอง มีโอกาสได้มาพบปะท่านพระเถรานุเถระในอำเภอต่างๆซึ่ง ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่ท่านทั้งหลายจะได้พบปะพบเจอกัน เมื่อไปสอบพระอุปัชฌาย์แล้วในกรณีที่ท่านยังไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์จะได้ตอบได้ว่ารู้จักครับ นะ เพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่าได้แนะนำตนพอสมควรแล้วก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ เปิดการประชุมตามมติมหาเถรสมาคมดังกล่าวนี้ ถือว่าการประชุมได้เริ่มต้นแล้ว ต่อจากนี้ไปกระผมก็จะทำหน้าที่ในส่วนที่ผมได้รับผิดชอบ จาก พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรเมธีเจ้าคณะภาคเก้า ท่านมอบหมายให้ผมได้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องสาธารณูปการและสาธารณสงเคราะห์ เรื่องที่รับผิดชอบนั้นก็คือการสร้างวัด การยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีภิกษุจำพรรษา การขอวิสงคามสีมา อันนี้เป็นหน้าที่ที่ผม รับผิดชอบ วันนี้ท่านพระครูวิสุทธิธีรคุณรองเจ้าคณะจังหวัด ได้ไปต้อนรับที่สนามบิน ก็ได้สอบถาม อาการปฏิบัติหน้าที่ ของท่าน ก็ถือว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ได้รับทราบการดำเนินงาน การดูแลเรื่องที่พักสงฆ์ ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ผมต้องรับผิดชอบพอดี ถือว่า เป็นโอกาสอันดีที่ได้รับทราบข้อมูล ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ผมควรจะได้รับทราบ เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว การ สร้างวัดนั้น ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเจ้าคณะภาคอย่างเดียว เป็นการร่วมมือกันตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่บ้านเมือง คือ คฤหัสถ์ หรือชาวบ้านเป็นผู้เสนอการจัดตั้งวัด ตลอดถึง สำนักงานพุทธศาสนาประจำจังหวัด จะเป็นคนดำเนินการ แล้วก็เสนอความคิดเห็นของฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายของพระสงฆ์ ฝ่ายบ้านเมืองก็มีนายอำเภอ มี ผู้ว่าราชการจังหวัด ฝ่ายคณะสงฆ์ก็มีเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เสนอขึ้นมาที่เจ้าคณะภาค และเจ้าคณะภาคนั้นก็ มอบหมายเรื่องนี้ให้ผมพิจารณา ซึ่งเป็นไปตามงานที่ได้รับผิดชอบ ท่านทั้งหลายครับ วัด ที่ เราพำนักกันอยู่ในปัจจุบันนี้ มี ชื่อเรียกกันเป็นไปต่างๆ แล้วแต่จะตั้งชื่อ โดยมากจะกำหนดเอาหนึ่งชื่อสถานที่ของหมู่บ้านนั้นเป็นชื่อของวัด สองกำหนดเอาชื่อของผู้สร้าง ซึ่งเป็นปฐมเหตุให้มีวัด เอามาเป็นชื่อในการตั้งชื่อวัด ซึ่ง สำนักงานเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกก็เคยมีหนังสือแจ้งมาว่าการตั้งชื่อวัดนั้น ไม่อยากให้มีคำว่าบ้าน นำหน้า เช่นวัดบ้าน โนนเดืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีคำว่าบ้าน นะครับ แต่คำลงท้ายจะลงท้ายด้วยคำว่า อาราม แต่ไม่นิยมคำว่าวราราม นะครับ วราราม วระแปลว่าประเสริฐ อารามแปลว่าวัด แปลว่าสวน แปลว่าที่รื่นรมย์ ถามว่าทำไมใช้ไม่ได้วราราม เนื่องจาก มี วัดในพระศาสนานี่แบ่งเป็นสองประเภทคือวัดราชราษฎรนะครับ กับวัดหลวง วัดหลวงนี่มีหลายประเภท ไล่ตั้งแต่ชั้นเอก ชั้นเอกนี่ก็แยกออกเป็นหลายชนิดมากเลย ชั้นโทก็เช่นเดียวกัน ชั้นตรีก็เช่นเดียวกัน แล้วก็มีชั้นสามัญอีก มีลงท้ายด้วยวราราม ดังนั้นจึง ไม่นิยมให้มีคำว่าวราราม แต่ คำว่าอารามนั้นสามารถเอามาต่อท้ายได้ โดยมากจะเป็นคำว่าวนาราม นอกจากคำว่าอารามแล้ว ยังมีคำว่าอาวาส ยังมีคำว่า วิหาร ต่อท้าย วัดนั้น